สวัสดีวันจันทร์ค่ะทุกคน แอดบังเอิญไปเจอ Account X ของคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งเขามีภรรยาคนไทย และตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะ เขาได้โพสต์รูปตัวเงินตัวทองตัวหนึ่งที่เข้าไปติดอยู่ใน อันนี้เขาเรียกว่าตู้ไฟใช่ไหมอ่ะ แล้วก็มีสายไฟระยงระยางมัดตัวเต็มเลย ซึ่งเขาก็น่าจะไปก๊อปรูปมาโพสต์ต่ออีกทีนะ ไม่รู้ว่าต้นฉบับเป็นใครเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวในรูปเนี้ยตุยไปหรือยังด้วย ซึ่งตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยเนี่ยน้องอาศัยอยู่ในเอเชียใต้แล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ ซึ่งขนาดคนไทยที่เห็นตัวเงินตัวทองมาตั้งแต่เกิดหลายคนก็ยังวิ่งหนีจุดๆกันอยู่เลย แล้วบรรดาคนญี่ปุ่นเขาจะกรี๊ดแตกกันขนาดไหนเนี่ย แถมนางตัวต้นเรื่องเนี่ยก็อยู่ในตัวเมืองซะด้วยนะ และคุณเจ้าของโพสต์เองเขายังได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดภายในบ้านของเขาเองที่ประเทศไทยด้วย ซึ่งน้องเฮียน้อยก็ได้โชว์กายกรรมห้อยโหนหวาดเสียวอยู่ ขนลุกเกิน ซึ่งแคปชั่นเขาก็เขียนประมาณว่า ฉันได้แนบรูป baby monitor ที่ถ่ายได้ภายในบ้านภรรยาที่อยู่ในประเทศไทย แม้แต่ในกรุงเทพเอง หากอาศัยอยู่ในบ้านเดี่ยว ก็สามารถเจอกิ้งก่าแล้วก็งูเห่าได้ง่าย ๆ เลย มันก็จริงของเขานะคะ ก็เหมือนที่เราเคยเห็นข่าวอยู่บ่อยๆ ที่งูเห่าโผล่ออกมาจากชักโครกฉกตูดตอนกำลังทิ้งทุ่นกันอยู่ เป็นชีวิตดีๆ ที่ลงตัวสุดๆ แถมคุณเจ้าของโพสต์เขาก็ยังแนบรูปเพิ่มมาอีกรูปหนึ่งนะคะ พร้อมตอบย้ำว่านี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกในประเทศไทย เมื่อวันก่อนที่ประตูหน้าบ้านของเพื่อนบ้านก็ถูกโจมตีด้วย นี่มันอะไรกันคะเนี่ย ชีวิตคุณพี่ก็แฟนตาซีเกินเฮียขึ้นบ้านไม่หยุด แล้วก็อย่างที่บอกว่าประเทศญี่ปุ่นน่ะเขาไม่มี และคนญี่ปุ่นเขาก็ไม่เคยเจอ โพสต์นี้ก็เลยมีคนมาให้ความสนใจเยอะมาก มียอดวิวกว่า4,600,000 วิวเลย แน่นอนว่าแอดก็ไปเก็บคอมเมนต์คนญี่ปุ่นที่เขาเมาเต้าเฮียของเรามาให้ฟังกันนะ โดยคนแรกเขาก็บอกว่าไซเบอร์อีกัวน่ามีอยู่จริงเหรอเนี่ย คนต่อไปก็แซวว่าตัวนี้คือประเภทที่มีชิปฝังสมองอยู่แล้วใช่เปล่า อีกคนก็เตือนว่าถ้าคุณโดนกัดมันอันตรายนะ คนต่อไปยังไงก็ตาม มันก็มีอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน จริงเหรอคะเนี่ยทำไมแอดไม่เห็นข้อมูลแบบนี้เลยอะคอมเมนต์ต่อไป มีแบบนี้ก็น่ากลัวนะเนี่ย คนต่อไปก็ถามว่ามันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย และคนเจ้าของโพสต์เขาก็มาตอบกลับว่าตัวเงินตัวทองพบได้ทุกที่ในประเทศไทย และดูเหมือนว่าจะเข้าไปตามช่องว่างเพื่อค้นหาอาหาร เช่น หนู ผมก็เคยมีตัวหนึ่งหลุดเข้าบ้านมาเหมือนกัน คนต่อไป ไม่นะ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปติดกับดักแบบนี้อ่ะ คนต่อไปก็มาพร้อมกิฟต์ดุกดิกนี้เลย มันก็เหมือนเหมือนกันนะ เม้นต่อไปก็บอกว่า ว้าว นั่นมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่ของโลกใบนี้เลยนะเนี่ย คนต่อไปนะคะ เขาตายหรือยังอ่ะ แย่จังเลย ทำไมมาจบชีวิตในที่แบบนี้อ่ะ คอมเมนต์ต่อไปก็บอกว่า ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะสามารถไล่หนูหรือว่าอะไรเข้าไปที่ห้องใต้หลังคาได้หรือเปล่า ตอนนี้ฉันไม่อยู่บ้านอ่ะ ซึ่งปกติฉันอยู่กับแมว ฉันเลยกังวลว่าแมวฉันจะโดนมันกินหรือเปล่า แอดเข้าไปส่อง account นี้มาแล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ไทยเหมือนกันนะคะ เป็นกังวลกันหมดแล้วเนี่ย คนต่อไปรีบเลย จัดการมันก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นกอดซิลล่า คนต่อไปก็มาแปะลิงก์ที่เขาบอกว่าคือต้นฉบับ ซึ่งคนโพสต์ก็เป็นคนไทยนะคะ โพสต์ตั้งแต่ปี 58 อะ โอ้โห ภาพนี้เกือบ 10 ปีแล้วนะเนี่ย เมนต่อไป อากาศในกล่องอาจจะอบอุ่นแล้วก็สบายนะ แต่สำหรับพวกเขาแล้วมันกลับกลายเป็นหายนะ คนต่อไป ฉันเคยได้ยินมาว่ามีเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นที่โอกินาวาด้วยนะ เอาสรุปที่ญี่ปุ่นก็มีเหรอคะเนี่ย เห็นหลายคอมเมนต์แล้วอะ คนต่อไปก็คล้ายๆจะมาเสริมข้อมูลจากคอมเมนต์เมื่อกี้นะคะ มีบางอย่างเกิดขึ้นคล้ายๆกับตัวนิ้วในโอกินาวานะ แต่เจ้านี่ตัวใหญ่มาก อ๋อโอเค สรุปที่เขาเจอในโอกินาวาก็คือตัวนิ้วนะ แอดดูแล้วคิดว่ามันคล้ายจิ้งเหลนที่ดูน่าหยะแหยงกว่านะ แปะรูปไปกลัวไปนะเนี่ย คนต่อไปเขาจะกัดผมแล้วก็เอานิ้วไปด้วยป่ะ คิดว่านะ คนต่อไปก็บอกว่าตอนไปปีนังที่มาเลเซียนะ ฉันก็เคยเห็นตัวเท่านี้แหละเดินอยู่บนถนน ฉันนี่วิ่งหนีเร็วกว่าใครเพื่อนเลย คนต่อไปก็มาติดตลกว่าหากที่ทำงานคุณไฟดับ แล้วคุณเปิดแผงวงจรออกมาแล้วเจอเจ้าตัวเนี้ย คุณก็คงจะบอกว่าโอ้ไม่นะ มีตัวเหี้ยอยู่ในนี้เหรอเนี่ย บายก่อนจ้า แล้วคุณก็ปิดประตูแผงจ่ายไฟหนีไปเลย คนต่อไปนะคะ ในญี่ปุ่นน่ะ พวกจิ้งจกตุ๊กแกก็ชอบทำแบบนี้เหมือนกัน มันชอบทำลายสิ่งของต่างๆ เช่นแผงวงจรของเครื่องปรับอากาศนอกบ้านด้วย คนต่อไปก็แนบรูปมาพร้อมแซวว่า ถ้าเทียบการโจมตีทางไซเบอร์ของประเทศไทยแล้ว ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยดูน่ารักไปเลย ไม่ค่ะ มันก็ยังไม่น่ารักค่ะคุณพี่ ว่าแต่มันตัวอะไรเนี่ย คนต่อไปมันเข้าไปได้ยังไง แล้วมันเข้าไปทำไมกันเนี่ย คนต่อไปก็บอกว่าในภาพยนตร์เก่าๆแนวสัตว์ประหลาดอะนะ ไฟฟ้าแรงสูงจะทำให้พวกมันตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ออกอาละวาดไง คนต่อไปนะคะ ตอนน้ำท่วมใหญ่ที่อยุธยาก็มีตัวอะไรแบบนี้แหวกว่ายอยู่ในโรงงานเหมือนกัน คนต่อไป ผมมั่นใจว่าถ้าผมเปิดฝาออกมาแล้วเจอไอ้ตัวอะไรแบบนี้อยู่ ผมช็อกตายแน่ คอมเมนต์ต่อไป มันเรียกว่า water monitor หรือว่าตัวเงินตัวทองใช่ไหมอ่ะ จะจำเอาไว้นะ ว่าแต่มันอร่อยไหมอ่ะ คนต่อไปก็มาเตือนว่าหากคุณถูกกัด แบคทีเรียในน้ำลายมันอาจจะฆ่าคุณแน่ๆ คนต่อไป ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ พวกเขายังคงดำรงชีวิตอยู่ในรูปแบบของกิ้งก่าในประเทศไทย คนต่อไปนะคะทำไมถึงเลือกจะเข้าไปในตู้นั้นล่ะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดนั้นมันเข้าไปในช่องว่างระหว่างประตูกับสวิตช์บอร์ดได้ยังไง เป็นปริศนามาก คนต่อไปในช่วง 10 ปีมาเนี้ยตัวเงินตัวทองขยายพันธุ์อย่างผิดปกติจำนวนของพวกมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และตอนนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นไม่หยุดเลย คนต่อไปก็บอกว่าตอนแรกผมคิดว่ามันคือมังกรโคโมโดซะอีก แต่กลายเป็นว่ามันเป็นสายพันธุ์เดียวกันในตระกูลกิ้งก่า คอมเมนต์ต่อไป ถ้าเป็นในญี่ปุ่นพวกมันจะถูกเรียกว่าตุ๊กแก แต่ว่าขนาดก็ต่างกันเกิน คนต่อไปนี่เป็นการโจมตีทางชีวภาพมากกว่าการโจมตีทางไซเบอร์นะ คนต่อไปก็บอกว่าพ่อมีสายพันคอเขา เขาก็ acting ทำตัวเหมือนเป็นเหยื่ออะดิ คนต่อไปนะคะ คุณไม่ต้องกลายเป็นกระเป๋าสตางค์จากหนังของตัวเองแล้ว โอ้โห เมนนี้ตลกหลายนะคะเนี่ย คนสุดท้ายก็บอกว่าที่สวนลุมพินีมีให้ดูเยอะแยะเลยนะที่นั่นก็อาจจะเป็นสถานที่สุดโปรดของฉันในกรุงเทพด้วยนะ ว่าแต่ใครเคยไปดูเต้าเฮียที่สวนลุมพินีบ้างคะเนี่ยจำนวนจะเยอะไปไหนเนาะเยอะซะจนบางปีทางกทมต้องจัดกิจกรรมลดจำนวนลงเลยนะ แต่เต้าเฮียก็มีประโยชน์อยู่นะทั้งช่วยกำจัดซากสัตว์ ช่วยกินไข่งูพิษ แถมยังเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วย หนังก็เอาไปทำกระเป๋าทำเครื่องประดับ เครื่องในก็เอาไปทำยารักษาโรคแถมเนื้อก็ยังกลายไปเป็นของแซ่บให้กับคนบางกลุ่มด้วย ว่าแต่เขาอัปเกรดชื่อแล้วนี่ ต้องเรียกเขาว่าวรนุชแล้วใครเดือดร้อนน่ะ ก็คนชื่อวรนุชได้ดิ เอาเป็นว่าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากมาเม้นคุยกันหน่อยนะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า